ลำพูนค่ะได้มีการประชุมชี้แจงและประชาสัมพันธ์โครงการครั้งที่หนึ่งงานจ้างออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งระยะที่สองค่ะ ที่โรงแรมเฮือนดาลารีสอร์ทอำเภอเมืองลำพูนนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดการประชุมชี้แจงและประชาสัมพันธ์โครงการครั้งที่หนึ่งงานจ้างออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งระยะที่สองโดยมีหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรภาคเอกชนผู้นำชุมชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชนที่เกี่ยวข้องในแต่ละพื้นที่ดำเนินการมาร่วมการประชุมค่ะ
ทั้งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองครับว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วยบริษัท Final Design Consultant จำกัดบริษัท Megatech Consultant จำกัดออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งระยะที่สองโดยมีพื้นที่โครงการครอบคลุมสี่จังหวัดนะครับก็คือจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางและจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อทบทวนผลการศึกษาความเหมาะสมเดิมในระยะที่หนึ่งรวมทั้งออกแบบรายละเอียดโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดเพื่อให้เกิดการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพของชุมชนให้เป็นมาตรฐานมีความเป็นระเบียบสวยงามปลอดภัยและเป็นเมืองน่าอยู่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและสภาพแวดล้อมที่ดีนั่นเองครับ